จึ้งทุกช็อต ลิซ่า BLACKPINK แรงเกินต้าน ดาราไทยยังคลั่งโพสต์รัวๆกรี๊ดต้อนรับ MV เพลงใหม่ กลายเป็นกระแสพูดถึงในโลกโซเชียล จนขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการปล่อยซิงเกิลอัลบั้มเดี่ยวครั้งแรกของลิซ่า BLACKPINK หรือลิซ่าลลิสาที่ได้ปล่อยเพลงลาลิซ่าไปเพียงไม่กี่ชั่วโมง ก็มียอดวิวถล่มทลาย คาดว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงเกิน 100 ล้านวิวแน่นอนค่ะ ซึ่งหลังจากที่มิวสิกวิดีโอเพลงใหม่ลาลิซ่าถูกปล่อยออกไปทำเอาชาวบลิงก์ทั่วโลกมีความสุขไปตามๆกัน เพราะในมิวสิกวิดีโอถูกมองว่าได้ใส่ความเป็นลิซ่าแบบไม่ยั้งในทุกมิติ แสดงถึงความทรงพลังทั้งตัวลิซ่าท่าเต้นเสื้อผ้าหน้าผมที่ทรงความเปรี้ยวสุดเป็นผู้นำแฟชั่นตัวจริง รวมถึงองค์ประกอบต่างๆของ MV ขอบอกว่าจึ้งตาแตกมากๆค่ะ และแน่นอนว่าเหล่าคนบันเทิงไทยที่ชื่นชอบผลงานของสาวลิซ่า อาทิมินพิชยา ดาวพิมพ์ทอง บุ๋มปนัดดา หญิงละถา ส้มมารี ดีเจมะตูม และอีกมากมาย ก็ได้แห่เข้ามาโพสต์ชื่นชมสาวลิซ่ากันแน่นสนั่นไอจีเลยทีเดียวจ้า